สวัสดีเพื่อนๆแฮมสเตอร์ที่รักของผมบนเส้นทางสู่ความสำเร็จทางการเงิน ถ้าต้องการร่ำรวยเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพ คุณต้องเป็นมืออาชีพ และนั่นหมายความว่าคุณต้องการการศึกษาใช่ไหม มีวิธีการแบบดั้งเดิมอย่างการเข้าวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิธีการหาเงินใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งผู้คนกำลังเรียนรู้ไปตามสถานการณ์ แล้วเราจะเรียนรู้อย่างรวดเร็วได้ยังไง และอะไรที่อาจขัดขวางความก้าวหน้าของเรา คลิปวันนี้จะแก้ปัญหานี้ เพราะงั้นมาดำดิ่งกัน และดูว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง คน ส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหากับการเรียนรู้พวกเขามี
Most people don't have a learning problem. They have a pride problem.
ปัญหากับความหยิ่งพวกเขาจะ
They won't admit that they don't know something,
ไม่ยอมรับว่าพวกเขาไม่รู้อะไรบางอย่างและจากนั้นพวก
and
เขาจะไม่ขอความช่วยเหลือ
then they won't ask for help.
แต่ทางที่เร็วที่สุดใน
But the fastest way to learn anything is simply to just admit that you don't know and then find someone who does, and then stay humble enough to actually listen.
การเรียนรู้อะไรก็ คือเพียงแค่ยอมรับว่าคุณ ไม่รู้จากนั้น ค้นหาใครสักคนที่รู้ และ ทำตัวให้อ่อนน้อมพอที่จะ ฟังจริงๆ และคุณจะเรียนรู้ทุกอย่างที่คุณ
And you'll learn whatever you need to learn as long as you prioritize progress over your
ต้องการจะเรียน รู้ตราบเท่าที่คุณให้ความสำคัญกับความก้าวหน้า มากกว่าความหยิ่งของคุณ ช่างเรียบง่ายและตรงประเด็นมาก ผู้คนจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะแสดงตนเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกสิ่ง แต่วิธีการนี้มักจะส่งผลเสียต่อตนเอง แต่ผมอยากจะเพิ่มสิ่งหนึ่งจากมุมมองของผม นอกเหนือจากการตระหนักในสิ่งที่คุณไม่รู้แล้ว ยังสำคัญที่ต้องตรวจสอบความเชี่ยวชาญของบุคคลที่คุณกำลังเรียนรู้จากเขาด้วย ท้ายที่สุดแล้ว ผู้สอนเองก็แกล้งทำเป็นมีความรู้ที่เหนือกว่าได้ วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการตรวจสอบคือดูที่ผลงานของผู้สอน ดูว่าพวกเขาได้จัดการโครงการอะไรบ้าง และพวกเขาประสบความสำเร็จในความพยายามเหล่านั้นหรือไม่ ถ้าพวกเขามีประวัติการทำงานที่ประสบความสำเร็จอยู่เบื้องหลัง คุณก็มั่นใจได้ว่าจะเชื่อถือมืออาชีพดังกล่าวในการให้การศึกษาแก่คุณได้ เพราะงั้นจำไว้เถอะนะเพื่อนๆ อย่ากลัวที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณไม่รู้ และเลือกคนที่คุณเรียนรู้จากพวกเขาอย่างรอบคอบ จากนั้นผมมั่นใจว่าความสำเร็จจะตามมา พบกันใหม่ในตอนหน้า และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว สวัสดีครับเพื่อนๆแฮมสเตอร์ที่ชาญฉลาดในเรื่องการเงิน พวกเราที่เข้าไปมีส่วนในโลกของหุ้นหรือคริปโตเคอเรนซีน่าจะรู้ดีว่า มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องติดตามแนวโน้มตลาดใช่ไหม เพื่อให้ติดตามสถานการณ์ เราหลายคนจึงคอยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แต่เราควรตีความอัปเดตเหล่านี้ยังไง และอะไรคือเรื่องจริงที่อยู่เบื้องหลัง คลิปวันนี้จะพูดถึงเรื่องนั้นทั้งหมดเลยเพราะงั้นนั่งสบายๆแล้วมาเริ่มกันเลย ปีที่ แล้วผมลงทุน
I invested ten percent of my net worth last year in Meta.
สิบเปอร์เซ็นต์ของ ทรัพย์สินสุทธิในเมตามีข่าว
There was all these negative press releases coming out that, you know, Meta had fumbled their metaverse and they had fumbled their ability to be a social media platform.
ประชาสัมพันธ์เชิงลบออกมา มากมาย ว่าเมตาได้ทำผิด พลาดในเรื่องของ Metaverse และ ความสามารถของพวกเขาในการเป็น แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมูลค่าของ
They got tanked.
หุ้นตกลงมากแล้วผมก็สงสัยว่าทำไม
And part of me was like, why is there no positive press going out simultaneously to fight this?
ไม่มีการประชาสัมพันธ์เชิงบวกออกมา พร้อมๆกันเพื่อต่อกรกับเรื่อง
Right? Like if I'm a business owner and somebody says some whack stuff about my business, I'll come back and like smash it
นี้ใช่ไหมถ้าผมเป็น เจ้าของธุรกิจและมีคน พูดเรื่องแย่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจของผมผมจะต้องตอบโต้โดยตรงแน่
directly.
นี่มันแปลกที่ราคา
Like, this is weird. The stock is tanking.
หุ้นมันตกลงอย่าง แรงแล้วพวกเขาก็
And then they announced some really good profits that were coming into Q four.
ประกาศผลกำไรที่ดีมากเข้ามาใน ไตรมาสที่สี่แล้วผมก็พูด
And I said, you know what?
ว่ารู้ไหม
I think
Right now is gonna be the narrative of positive news that's gonna be coming for Meta, because once again, there's people writing the news with intentions.
ตอนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาของข่าว เชิงบวกที่จะมาถึง สำหรับ Meta อีก ครั้งเพราะการ เขียนข่าวมีจุดประสงค์ คนที่เป็น ซี อี โอในตลาด
So anybody that's a C E O in the stock market realizes that one of your jobs is to move the chart.
หุ้นรู้ว่าหนึ่งใน งานของคุณคือการทำให้ กราฟเคลื่อนไหว งานของคุณคือการ ควบคุมกราฟ
Your job is to control the chart.
งานของคุณ
Your job is to be involved with how the chart moves because you have investors that you're responsible for.
เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกราฟ เพราะคุณมีนักลงทุน ที่คุณต้องรับผิด ชอบคุณมี คณะกรรมการ
You have a board
ที่คุณต้องรับผิดชอบคุณเป็น
that you're accountable to.
บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
You're a publicly listed company.
แล้ว เมตาก็พูดถึง
In comes Meta talking about
เอ ไอ ที่น่าตื่น เต้นและกล่าวถึงข้อ
A I, talking about these multi-billion dollar deals with NVIDIA, and it goes from seventy percent drawdown to all-time highs.
ตกลงมูลค่าหลายพันล้าน กับ NVIDIA แล้วราคา หุ้นขึ้นจากที่ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระดับ สูงสุดตลอด กาลผมทวิตและบอกว่าข่าวเชิงลบ
I made a tweet and I said, all the negative press that you see around Meta is institutions trying to buy up your bags.
ทั้งหมดที่คุณเห็นเกี่ยว กับเมตานั้นเกิดจากการ ที่สถาบันการเงินพยายาม เอาเงินจากกระเป๋าของคุณมันเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นมันเป็นแค่เรื่องเล่า
It's all narrative. It's all narrative.
เท่านั้นเพราะ
So when we see Bitcoin narrative,
ฉะนั้นเมื่อเราเห็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ บิตคอยน์บิตคอยน์เป็น
Bitcoin, Bitcoin is a scam, Bitcoin's going to zero.
เรื่องหลอกลวง บิตคอยน์จะกลายเป็นศูนย์
Well, who's writing it?
ใครเป็นคนเขียน
Who's behind it?
ใคร อยู่เบื้องหลัง
And what's their intention?
แล้วจุดประสงค์ของพวกเขาคืออะไร พวกเขากำลังพยายามยึดกระเป๋าของ
What are they trying to accomplish?
ผมเพราะงั้นผมเลยไม่
Probably taking my bags. So I don't read any of that shit.
อ่านเรื่องพวกนั้นแล้วใช่
Yeah.
ผมรู้ดีและตระหนักดี
I'm fully aware, fully convicted of what I own.
ถึงสิ่งที่ผมเป็นเจ้าของผมไม่ต้องฟัง
I don't have to listen to some bumbo on New York Times.
คนในนิวยอร์กไทม์ดูเหมือนว่าเรากำลังแตะเข้าเรื่องทฤษฎีสมคบคิดอีกครั้ง แต่ในบางวิธีเขาก็พูดถูก ตลาดมีลักษณะเชิงเก็งกำไรอยู่บ่อยครั้ง และผู้ที่ได้รับประโยชน์จากความผันผวนของบางราคา จะพยายามใช้ทุกวิธีเพื่อบรรลุเป้าหมายของพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่ผมขอแนะนำอย่างยิ่งว่า อย่าหลงกลการบิดเบือนของสื่อมวลชนอยู่เสมอ วิเคราะห์ข้อมูลที่นำเสนอให้คุณอย่างละเอียด และคำนึงถึงเป้าหมายสูงสุดของผู้ที่สนใจในพัฒนาการแต่ละเรื่องเสมอ อย่าพลาดตอนใหม่ๆเพื่อต่อยอดด้านการเงินของคุณ พบกันในคลิปหน้านะเพื่อนๆ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสุดทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว